กราบสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกทุกท่านในหน้าคลิปในหน้าช่องกันอีกเช่นเคยครับ ก็ยังกลับมาเจอเจอกันใน Monday Night วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เท่าที่เป็นไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้แล้ว อาจจะดูเบาบางลงไปมากนะครับ ไม่เหมือนเสาร์อาทิตย์ในวันจันทร์แบบนี้ ด้วยโปรแกรมฟุตบอลมันอาจจะ drop ลงดูเบาบางไปมาก แต่เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปแล้วนะครับยังน่าลงเชียร์น่าลงทุน และน่าเก็งกำไรกันเหมือนเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กันโชซิดาราอิตาลี ลาลิกาสเปน โปรตุเกสซุปเปอร์ลีก รวมไปถึงสวีเดนออสเวนคาน และลีกรองอีกมากมายที่น่าสนใจ วันนี้ในหน้าคลิปในหน้าช่อง เบนก็จะมีบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆ มาฝากพี่น้องในหน้าคลิปในหน้าช่องกันเหมือนเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆ ในหน้าคลิปในหน้าช่องเบนก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดตอนนี้ที่กำลังกำลังหาครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะตอนนี้เบนอยากเปิดอกเปิดใจให้เข้ามาอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องให้อะไรเบนเบนแค่อยากดูแล ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านง่ายนิดเดียวครับ ในบ้านดำปัดขวาเข้าไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์เบนเขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเพียงพี่น้องทุกท่านเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์ และทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จ ทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าครอบครัวฟุตบอลของเบนเทบอลและดูได้รูปภาพใต้คอมเมนต์เข้าครอบครัวฟุตบอลแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ส่วนบ้านแดงพี่ยูขึ้นให้ตามนี้ แอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามา รวมไปถึงใต้คอมเมนต์เบนจะปักหมุดไว้ให้ครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เท่าที่เบนคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้เบนไปมองคู่แรกก่อนเลยครับ Monday Night พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่น่าสนใจหนึ่งคู่วันนี้ เจ้าบ้านอย่างเอฟเวอร์ตันครับ วันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงครับ ก่อนเกมเขายกให้กับเอฟเวอร์ตันครับ วันนี้เล่นในบ้านตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าเวสต์แฮมพอประมาณ คือวันนี้น้อยๆเอเวอร์ตันต้องบังคับชนะไว้ก่อน ค่อยจะยกเย้าเจ้ากันไปสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ขุนขอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดบอลเปลี่ยนโค้ชไฉไลกันอย่างแน่นอนนูโน่เอสปิรันโตจะปลุกขุนขอนให้กับพาผงาอีกครั้ง แนะนำเชียร์เวสต์แฮมครับ วันนี้น้อยๆเวสต์แฮมถ้าจะบุกไปแพ้จริงๆ แพ้เพียงเบียดเบียดเท่านั้น เผลอๆมีแต้มด้วยสำหรับวันนี้ ในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดปลดแกแฮมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งและก็แต่งตั้งนูโน่เอสเปรันโตเข้ามาคุมทีมแทนนูโน่นะครับย้ายมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์เพราะโดนฟอเรสต์ปลดโดนปลดไม่ใช่ผลงานไม่ดีแต่มีปัญหากับเจ้าของนะครับเจ้าของอ่า สโมสรของนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็โดนปลดไป โดยภาพรวมผลงานเวสต์แฮมไม่ดีจริงครับในช่วงออกสตาร์ท ห้า เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของแกรแฮมพอตเตอร์ที่โดนปลดไป เป็นการชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น คือการชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในตอนที่โนนุ นูโน่คุมนั่นแหละครับห้าเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการชนะหนึ่งและแพ้ไปถึงสี่เกม ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าดีพอประมาณครับเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสองเกมเกมนัดล่าสุดกลางสัปดาห์คือการตกรอบบอลถ้วยคาราบาวครับคือการบุกไปพ่ายให้กับวูฟแฮมตันมาสองประตูต่อศูนย์โดยภาพรวมกุนซืออย่างเดวิดมอยนัดนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายตำแหน่งพอประมาณนะครับโดยภาพรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นแจ็คกิลิตน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงวัดกันโดยภาพรวมเอเวอร์ตันเป็นทีมที่เล่นในรังเหย้าแข็งแกร่งก็ตามจริงแต่ก็มีข้อเสียคือคุณภาพเกมรุกคุณภาพเกมรับดีแต่ยังมองว่าคุณภาพเกมรุกก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นตัวความพร้อมหลักๆของเวสต์แฮมวันนี้น่าจะนำทัพมาโดยจารอดโบเว่นปาเกต้าซัมเมอร์วิลรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างฟิลคุกวันนี้พร้อมจะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเบ็ดเสร็จแล้วนัดนี้แหละครับบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับเชื่อว่านูโน่จะมาปลุกเวสต์แฮมเชียร์เวสต์แฮมไปเถอะครับวันนี้น้อยๆมองว่าถ้าจะแพ้แพ้เพียงเบียดเบียดเท่านั้นไม่เกินจูดไม่เกินกำแพงที่เอเวอร์ตันเปิดมาแนะนำเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นคู่แรกที่น่าเชียร์มองกันต่อในคู่ที่สองขอขยับไปดูที่ลาลิก้าสเปนหนึ่งคู่วันนี้ครับคิกออฟเวลาตีสองเท่ากันกับเวสต์แฮมเลยครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างเรอัลโอบิโดครับก่อนเกมเขายกให้เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียครับวันนี้โจทย์เปิดมาเหนือกว่าเรอัลโอบิโดพอประมาณครับคือวันนี้น้อยๆบาเลนเซียต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะได้ยิ้มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะขนาดนั้นครับเบนยังมองว่าบาเลนเซียในบ้านเชียร์ได้สบายๆน้อยๆวันนี้บาเลนเซียจะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยเพราะถ้าวัดจากผลงานลาลิก้าสเปนในฤดูกาลนี้บาเลนเซียก็ทำผลงานได้ดีกว่าเพราะบาเลนเซียออกสตาร์ทลาลิก้าสเปนมาหกเกมเป็นการชนะสองเสมอสองและก็แพ้สองเกมเก็บมาได้แปดแต้มส่วนทางน้องใหม่อย่างเรอัลโอบิโดด้วยสถานการณ์ผลงานและฟอร์มการเล่นการออกสตาร์ทลาลิก้าสเปนไม่ได้ดีเท่าที่ควรเพราะออกสตาร์ทลาลิก้าสเปนมาหกเกมเป็นการชนะหนึ่งและแพ้ไปถึงห้าเกมเกมนัดล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองเปิดบ้านพ่ายให้กับบา บาร์เซโลนามาสามประตูต่อหนึ่งนำซ้ำในการออกไปเป็นเกมเยือนสามเกมล่าสุดก็แพ้รวดทั้งสามเกมไม่ว่าจะแพ้ให้กับเบียเรอัลแพ้ให้กับเกตาเฟ่และนัดล่าสุดคือการแพ้ให้กับเอลเช่มาหนึ่งประตูต่อศูนย์คือการออกไปเป็นเกมเยือนคือว่า เล่นไม่ดีในการออกไปเป็นเกมเยือนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วมาเจอเจอกับบาเลนเซียในการที่เล่นในบ้าน สาม เกมล่าสุดในลาลิกาสเปนไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ สอง เกมและเสมอ หนึ่ง เกม เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้ความเก๋าในเวทีลีกสูงสุดของบาเลเซีย แถมวันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วย แนะนำเชียร์บาเลเซียครับ น้อยๆ จะเปิดบ้านเบียดชนะและเก็บ สาม แต้ม ปิดท้ายสวยๆ ไปมองที่กันโชเซเรียอาอิตาลีหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับ จะเป็นเจ้าบ้านอย่างเจนัวครับ วันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอ ก่อนเกมคู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ เปิดมามือไหนมือกันสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ฝั่งผู้มาเยือนอย่างลาซิโอครับ วันนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนความเสียเปรียบในการออกมาเป็นเกมเยือน แต่จะบุกมาปิดประตูแพ้ การันตีว่าลาซิโอวันนี้บุกไปมีแต้มแน่ๆครับ ไม่หนึ่งแต้มก็สามแต้ม ถ้าวัดกันด้วยผลงานการออกสตาร์ทกันโชเซดาอิตาลีทั้งสองทีม ผลงานไม่ได้หนีห่างกันมากครับ อย่างเจ้าบ้านเจนัวออกสตาร์ทกันโชเซดาอิตาลียังไม่ชนะใครมาเลยเก็บมาได้สองแต้ม เป็นการชนะสองและก็แพ้สอง ส่วนทางลาซิโอออกสตาร์ทกันโชซิดาสี่เกมเก็บมาได้สามแต้ม เป็นการชนะหนึ่งและก็แพ้ไปสามเกม ถ้าวัดกันด้วยผลงานไม่ได้หนีห่างกันขนาดนั้น แต่เบนยังมองว่าถ้าวัดกันด้วย head to head ที่เจอเจอกันณฤดูกาลก่อนลาซิโอชนะทั้งไปทั้งกลับแบบไม่เสียประตู ในบ้านลาซิโอลาซิโอชนะเจนัว สามศูนย์ ในบ้านเจนัวลาซิโอบุกไปชนะ สองศูนย์ วัดกันโดยภาพรวมถือว่า head to head ที่เจอเจอกัน ยังเป็นลาซิโอที่ดูดีกว่า และถ้าเจาะลึกรายละเอียดกันลงไปจริงๆ บวกภาพรวมและโมเมนตัมคุณภาพเกมรับคุณภาพเกมรุกเบนกันยังมองว่าเป็นลาซิโอที่ดูดีกว่า วันนี้กับกำแพงแนวต้านไม่มี แนะนำเชียร์ลาซิโอครับ วันนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อย และนี่คือสามทีมเน้นที่เบนอยากจะให้เลือกเชียร์เบนยังย้ำเหมือนเดิมครับว่าสามทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรครับ จะประกอบไปด้วยเวสต์แฮมยูไนเต็ด บาเลนเซีย และปิดท้ายที่ลาซิโอ ส่วนแนวทางตัวอื่นๆ ที่เพิ่มเติมมากกว่านี้อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมนะตอนนี้เปิดใจและตามเข้ามา แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนการันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครอบครัวเบนเทบอลชัดเจนไม่มีหมุนเสา ดูแลกันดุดอย่างพี่น้องที่คานตามกันมา เปิดใจและตามเข้ามา เข้าครอบครัวแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับค่ำคืนนี้วันนี้ขอพี่น้องทุกท่านครับ ดูบอลให้มีความสุข ดูบอลให้สนุก แล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่ โชคดีทุกๆท่าน ทุกๆคน สวัสดีครับ